เออแม่ก็กินได้เลยบัดทีนี้ได้ picture เลย
ร้อนไหมโอเคไม่ร้อน
แม่นี่เขาไว้นี้
พอ พอใครแน่ จริง โอ้ย มุดน้ำจิ้มเสียบเข้มบ่
แม่นี่อร่อยมาก จริง
ระวังร้อนนะคะระวัง
ๆก็หอนเหรอ แม่นี่แซ่บ
ไอจะกินทุกอย่าง ฮ้อน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ร้านชากาแฟ
ชากาแฟโคราช Dim sum
ตอนแรกบอกว่ามา ทำไม
ตอนแรกบอกไม่มา เพราะเราไม่รู้จัก อันนี้ร้อนไหม ไม่ร้อน อันนี้จะเป็น กระดูกอ่อน อย่างละนิดอย่างละหน่อย บรุษซอสยังจำอย่างเดียว นี่ร้อนไหม มันเอาไว้ทั้งนั้นมันบังกล้องเนาะ อะไรนะ เบคอนฮอทดอก จากมันซื้ออย่างแบบ ระวัง อันนี้ เขาให้มาช้อนกลางของสด
มันมีซอน
นั่งนี่อันนี้มันเป็นข้าวเปียกมันปะ
เขาเอิ้นหยัง
ข้าวเปียก ข้าวเปียกต้องปรุงก่อน
มันแซ่บแล้วแหม
ก๋วยเตี๋ยวนะอืม มันเป็นข้าวเปียก
ก๋วยจั๊บ
เออนั่นแหละก๋วยจั๊บ นั่นดีเขาก็ได้สอมหลายอัน
เนี่ยเดี๋ยวเอามากับไข่
เอาเหรอ ชากาแฟ ชากาแฟ โอ้ยอย่าจับฉัน อันนี้อะไร ชีส อืม อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
อันนี้
อันนี้ร้อนไหม
ยังไม่กิน
ยังไม่ร้อนเอ้ยยังไม่ร้อนค่ะ อันนี้ อะไรนะ
ไข่กระทะ
ไข่กระทะ ไข่กระทะ ไข่กระทะ วันนี้ สุรดามาทำพาสปอร์ตนะคะ ทุกคนถ้ามาทำพาสปอร์ตที่โคราช ไปที่เซ็นทรัลนะคะ สะดวกมากเพิ่นย้ายแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นย้ายจากกัน เขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้
จำได้แต่ว่าสำนักงาน อืม ทำพาสปอร์ต จองออนไลน์ สะดวกมาก ของโคราชเขาจะเขาจะย้ายมาอยู่ที่เซ็นทรัล เซ็นทรัลพลาซ่า เป็นการชงก่อน เซ็นทรัล อันนี้เขาจะปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้องลีหรือเราไม่ต้องปรุง
ไม่แซ่บดอก
อืม ก็ต้องปรุงแบบ อันนี้จะเป็น ต้มข้าวเปียก เส้นข้าวเปียก อันนี้เส้นข้าวเปียก เค็มมาก เดี๋ยวลองดูสิ ร้อนไหม ไม่ร้อน เอาให้มันครบแล้วจะจะปิดเอ่อกล่อง กุ้งไม่กินนะจ๊ะกุ้ง มันมีโตเดียว จะยาวทำไมคะ กุ้งอบวุ้นเส้น ชาหอมหวาน ร้านอยู่ตรงไหน ถ้าใครมา จากทางอะไรนะ
แยกพี่กษัตริย์
เซ็นทรัลเซ็นทรัลพลาซ่า
แยกพี่กษัตริย์
มาแยกพี่กษัตริย์แต่พี่น้องชาก่ะแฟร์ ร้าน Dim sum แซ่บๆพี่น้อง วันนี้สุรดาก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ มาเฮ็ดพาสปอร์ตพี่น้อง ทุกคนอย่าลืมนะคะ ไปที่เซ็นทรัลนะ ตอนนี้โคราชย้ายไปนานแล้วล่ะ คอยเพิ่งหูน้ำเพลิน <laughs> บ๊ายบายค่ะ